3 เทคนิค CIA ที่ทำให้คนยอมเปิดปาก เทคนิคที่ 1 จงใจพูดข้อมูลผิดๆเพื่อกระตุ้นให้อีกฝ่ายแก้ต่าง เทคนิคนี้อาศัยธรรมชาติของมนุษย์ที่มักจะทนไม่ได้เมื่อได้ยินข้อมูลที่ไม่ถูกต้อง และมีความต้องการที่จะแก้ไขให้ถูกต้องเสมอ วิธีการคือการจงใจพูดข้อความบางอย่างที่ผิดออกไป เพื่อกระตุ้นให้อีกฝ่ายแก้ไขข้อมูลนั้นให้เรา ซึ่งในกระบวนการแก้ไขนั้นเอง พวกเขาก็จะเปิดเผยข้อมูลที่แท้จริงออกมา โดยไม่รู้สึกว่ากำลังถูกซักถาม ตัวอย่างเช่นในยุคสงครามเย็นสายลับโซเวียตใช้เทคนิคนี้เพื่อล้วงข้อมูลจากทหารเรืออเมริกัน โดยสายลับจะเข้าไปตีสนิทในบาร์และพูดขึ้นมาในเชิงดูแคลนว่าฉันรู้ดีว่าเรือดำน้ำเยอรมันเร็วกว่าของพวกคุณเยอะ ก็เพราะว่าใบพัดของพวกเขามีเส้นผ่านศูนย์กลางตั้ง 22 ฟุต แต่ของพวกคุณมีแค่ 18 ฟุตเอง เมื่อได้ยินคำสบประมาทเช่นนั้น ทหารเรือก็จะรีบแก้ต่างทันทีว่าไม่จริงเลยของเรามัน แล้วก็เปิดเผยขนาดที่แท้จริง ซึ่งเป็นข้อมูลชั้นความลับออกมา เพียงเพื่อต้องการพิสูจน์ว่าสายลับคนนั้นพูดผิดและปกป้องศักดิ์ศรีของกองทัพ เทคนิคนี้ได้ผลอย่างมาก เพราะมันไปกระตุ้นอัตตาหรืออีโก้และความต้องการพื้นฐานของมนุษย์ที่อยากจะแสดงความเชี่ยวชาญ และแก้ไขสิ่งที่คลาดเคลื่อนให้ถูกต้อง เทคนิคที่ 2 เปิดด้วยการเดาหรือเข้าใจ การใช้ประโยคบอกเล่าในเชิงคาดเดา หรือแสดงความเข้าใจเป็นเหมือนการเปิดประตูเชื้อเชิญให้อีกฝ่ายเล่าเรื่องราวของตนเองต่อ ประโยคเหล่านี้ไม่ใช่คำถาม แต่เป็นการแสดงออกว่าเราเข้าใจและรับฟัง ซึ่งช่วยลดกำแพงในการป้องกันตัวของอีกฝ่ายลงได้ แทนที่จะถามตรงๆ ลองใช้ประโยคบอกเล่าอย่างเช่น ผมว่าคุณต้องเจอประสบการณ์น่าสนใจแน่ๆเลยตอนที่ทำสิ่งนั้น หรือผมพอจะนึกภาพออกเลยว่ามันต้องท้าทายมากแน่ๆ ประโยคเหล่านี้ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่ามีคนมองเห็นและเข้าใจประสบการณ์ของพวกเขาอย่างแท้จริง ซึ่งทำให้พวกเขารู้สึกสบายใจที่จะอาสาเล่าข้อมูลเพิ่มเติมเอง แทนที่จะรู้สึกว่ากำลังถูกสอบสวน การใช้ประโยคบอกเล่ามักจะได้ผลดีกว่าการถามคำถามเจาะจงเสมอ เพราะอีกฝ่ายจะรู้สึกว่าพวกเขากำลังอาสาที่จะให้ข้อมูลเอง เทคนิคที่ 3 ท้าทายด้วยความไม่เชื่อ นี่เป็นเทคนิคขั้นสูงขึ้นไปอีกระดับ หลังจากที่อีกฝ่ายเริ่มเล่าเรื่องราวของตัวเองแล้ว ให้เราแสดงความกังขาหรือไม่เชื่อในสิ่งที่เขาพูดเล็กน้อย เช่น ไม่น่าเป็นไปได้ หรือฟังดูง่ายเกินไปนะ การท้าทายเช่นนี้จะกระตุ้นให้อีกฝ่ายพยายามให้หลักฐานมากขึ้น เพื่อพิสูจน์ว่าสิ่งที่เขาพูดเป็นเรื่องจริง ตัวอย่างเช่น สมมติว่าคุณอยากรู้ว่าเพื่อนร่วมงานเจอปัญหาอะไรบ้างในทริปพักผ่อนล่าสุด เริ่มต้นด้วยประโยคเชิงคาดเดาว่าดูคุณสดชื่นมากเลยนะ เหมือนเพิ่งกลับมาจากทริปพักผ่อนดีๆ เมื่อเขาเริ่มเล่าให้ตามด้วยประโยคบอกเล่าที่แสดงความไม่เชื่อว่า ฟังดูดีมากเลยนะ แสดงว่าทริปนี้ไม่มีปัญหาอะไรเลยทุกอย่างราบรื่นสมบูรณ์แบบ 100%โดยธรรมชาติแทบไม่มีทริปไหนที่สมบูรณ์แบบ 100%เขาจึงมีแนวโน้มที่จะตอบกลับมาว่าไม่หรอกจริง ๆ แล้วมันก็มีเรื่อง แล้วจากนั้นก็จะเริ่มเล่าถึงปัญหาและความท้าทายที่คุณอยากรู้ตั้งแต่แรก เทคนิคนี้อาศัยอัตตาและความต้องการของมนุษย์ที่อยากให้ประสบการณ์ของตนเองได้รับการยอมรับและยืนยันว่ามันเป็นเรื่องจริง การแสดงความไม่เชื่อจึงเป็นการท้าทายที่กระตุ้นให้อีกฝ่ายอยากจะพิสูจน์ตัวเองด้วยการให้ข้อมูลมากขึ้น กฎพื้นฐานที่ควรจำไว้ก็คือ ยิ่งข้อมูลที่คุณต้องการมีรายละเอียดอ่อนไว้เท่าไหร่ คุณก็ยิ่งควรใช้คำถามโดยตรงน้อยลงเท่านั้น การใช้เทคนิคเหล่านี้ไม่น้อยไปกว่าที่จะช่วยให้คุณได้ข้อมูลที่ต้องการ แต่ยังช่วยสร้างบทสนทนาที่ลึกซึ้งและเป็นธรรมชาติมากขึ้นอีกด้วย